ขอต้อนรับนะครับผมอย่างเป็นทางการนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ DJ Lab Live Sunday นะครับผมผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัว speaker นะครับเป็น ดี เจ Monitor นะครับเจ้าตัวนี้นั่นเองมีชื่อรุ่นว่า VM ห้าสิบ VM ห้าสิบ นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยดียังไงตัวนี้ถ้าเกิดใครที่เคยดูตอนผมทำรีวิวแบบคร่าวๆไปก่อนตอนที่มันออกมาแล้วเนี่ยจะรู้ว่าลำโพง Speaker Monitor ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับแต่ง ปรับแต่ง อี คิว เสียงของตัว Speaker เนี่ยให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของห้องที่คุณใช้งานได้อ่าดีใช่ไหมแต่หลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจครับว่าตัว วี เอ็ม เนี่ยห้าสิบ ตัวเนี้ย จะต้องปรับยังไงนะครับเพราะว่า option ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะดูงงๆอยู่ถ้าใครยังไม่เคยเข้าไปอ่านตัว manual หรือว่าเข้าไปอ่านข้อมูลในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าเราจะต้องปรับแต่งยังไงให้มันเข้ากับการใช้งานของเราหรือว่าเข้ากับห้องสภาพแวดล้อมที่เราใช้อยู่นะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับผมตัวไอ้ วี เอ็ม ห้าสิบ เนี่ยทางด้านหลังนะครับถ้าใครเคยดูเนี่ย <coughs> นี่ด้านหลังของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมี อี คิว ให้ปรับอยู่นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือน อี คิว Profile นะครับก็จะมีเป็น Low อี คิว กับ High อี คิว นะครับผมหรือว่าเขาเขียนว่าเป็น Low ดี เอส พี กับ High ดี เอส พี นั่นเอง สองตัวนี้เนี่ย <coughs> เราสามารถเลือกนะครับผมปรับได้นะครับว่าจะให้ อี คิว ของตัวลำโพงเนี่ยมันออกมาในรูปแบบไหนซึ่งเราปรับได้ทั้งสองอันก็คือ Low กับ High คราวนี้ <coughs> ผมจะมาแนะนำครับผมว่า แต่ละตัวเนี่ยมันมีดียังไงบ้างแล้ว เราควรจะปรับแบบไหนให้เข้ากับการใช้งานของเราไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพลงแบบ ดี เจ หรือฟังเพลงนะครับ การเล่นเกมเอาไว้ใช้เล่นเกมเป็นลำโพงมอนิเตอร์สำหรับเล่นเกมก็ได้หรือว่าจะเป็นสำหรับการดูหนังดูหนังก็สามารถปรับได้นะให้เหมาะกับการดูหนังหรือว่าจะเป็นการทำเพลงนะครับผมก็สามารถ ปรับให้เหมาะกับการทำเพลงหรือว่า produce เพลงของคุณก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะวันนี้ไปที่ เว็บไซต์ของ Pioneer ดี เจ กันสักนิดนึงนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีข้อมูลนะครับของการปรับแต่งแต่ละรูปแบบอยู่นะครับผมว่าแต่ละรูปแบบนั้นเนี่ย ให้เสียงแบบไหนนะครับผมรายละเอียดเนี่ยก็ตามนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ตัว low อี คิว ก่อนนะครับหรือว่าตัว low ดี เอส พี นั่นเอง นะฮะ <coughs> มาเริ่มกันเลยครับ การปรับแบบแรกนะครับหรือแบบ แอล หนึ่ง นะครับหรือว่า room หนึ่ง คือรหัสของรหัสของการปรับแต่งตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัว L นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แอล สี่ แล้วก็จะมีชื่อของแต่ละ L อยู่ แอล หนึ่ง ก็คือ room หนึ่ง นะครับผม <coughs> ตัวนี้เนี่ยถ้าคร่าวๆนะครับมันก็จะทำการลดเบสที่ออกมานะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคุณตั้ง speaker ของคุณเนี่ยไอตัว วี เอ็ม ศูนย์ ห้า เนี่ยอยู่ชิดกำแพงถ้าคุณตั้งอยู่ชิดกำแพงเนาะสมมติว่าคุณอยู่ในคอนโดหรือว่าอยู่ในห้องส่วนตัวที่เป็นห้องที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ตั้งลำโพงเอาไว้เนี่ยชิดผนังกำแพงคือค่อนข้างใกล้กับผนังกำแพงตัวนี้เนี่ยการปรับแบบ แอล หนึ่ง เนี่ยในในในส่วนของ Low อี คิว นะมันจะช่วยลดตัวเบสแล้วก็ลดลดการสะท้อนของเบสกับกำแพงนะครับเผื่อว่าคุณจะเปิดเพลงหรือว่าเปิดลำโพงเนี่ยในเวลากลางคืนจะได้ไม่ต้องรบกวนห้องฝั่งใกล้ๆหรือว่าห้องที่ติดอยู่กับกำแพงนั่นเองตัวนี้ก็จะช่วยให้คนที่ใช้ลำโพงตัวนี้เนี่ยในคอนโดหรือว่าในห้องที่มีเนื้อที่จำกัดเล็กๆเนี่ยแล้วไม่ต้องการให้เสียงลำโพงเนี่ยไปรบกวนห้องห้องใกล้ๆนะครับก็สามารถปรับเอาไว้ที่เป็น แอล หนึ่ง ได้เลยนะครับผมแต่ในที่นี้เนี่ยจากการทดลองเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าที่เขาบอกว่าลดเสียงไม่ให้ไปรบกวนเนี่ยคือมันไม่ได้ลบมันไม่ได้ลดเสียงรบกวนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนื่องจากว่าคอนโดเนี่ยก็จะมีหลากหลายแบบถูกไหมครับมีทั้งผนังบางผนังผนังเก็บเสียงผนังไม่เก็บเสียงในที่นี้เนี่ยถ้าเป็นคอนโดที่มีผนังเก็บเสียงเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคอนโดที่ไม่ได้มีผนังแบบเก็บเสียงเนี่ยก็จะช่วยลดลงได้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังเปิดเสียงดังอยู่เนี่ยก็แน่นอนครับยังมีเสียงเล็ดลอดออกไปแน่นอนนะอ่ะโอเค ต่อมาครับผมก็จะเป็นแบบ แอล ทู นะครับ แอล ทู ของ Low เนี่ยก็จะเป็นแบบ flat นะฮะ <coughs> L แบบ แอล สอง เนี่ยทั้งแบบ Low แบบ High อี คิว เนี่ยจะเป็น flat หมดเลย แบบ flat เนี่ยก็ตาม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 ชื่อมันเลยครับมันเป็น flat นั่นเองมันก็จะให้เสียงที่เป็นเป็นเสียงเสียงจริงของของไฟล์เพลงของเสียงที่คุณกำลังเล่นอยู่ก็คือเสียง flat นั่นเองไม่มีการปรุงแต่งลดเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมอันนี้เข้าใจง่ายๆเนาะแล้วก็แบบ แอล สาม นะครับแบบ Room ทู นะครับผม Room ทู เนี่ยมันจะเป็นการ boost เสียงนะครับอย่างตัว Low เนี่ยก็จะสามารถ boost เสียงหรือว่า increase ตัว bass เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ถ้าห้องของคุณเนี่ยมีขนาดใหญ่มีพื้นที่ที่กว้างนะครับการปรับแบบ L แอล ทรี หรือว่า Room ทู เนี่ยก็จะทำให้เบสเนี่ยกระจายออกไปได้กว้างมากขึ้นมี Impact มีความ punchy มากกว่าปกตินะครับผมคือปรับเพื่อรองรับสถานที่ที่มีเนื้อที่ในเนื้อที่กว้างนั่นเองนะครับผมสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้แค่อยู่ในห้องแคบๆเนี่ยเราใช้ห้องใหญ่ขึ้นเนี่ยก็สามารถปรับเป็นตัว แอล สาม ได้เลยนะครับผมนี่ปรับแบบนี้นะฮะก็ปรับเป็นตัว แอล สาม ได้เลยก็จะสามารถทำให้เบสเราเนี่ยได้ยินได้กว้างขึ้นไกลขึ้นนั่นเองเอาง่ายๆถ้าเกิดคุณเอาไปปาร์ตี้เอาไป วางไว้ปาร์ตี้สระน้ำหรือว่าห้องที่มันกว้างๆในห้องปาร์ตี้ที่มันใหญ่ๆเนี่ยคุณก็ปรับเป็น แอล สาม ได้เลยนะครับผมอ่ะต่อมาครับ แอล สี่ อันสุดท้ายนะครับ Club Bass นะครับผมตัวนี้เนี่ยแน่นอนตามชื่อเลยครับ Club Bass คือมันจะ boost อี คิว boost bass นะครับผมคือให้เหมือนกับอยู่ในคลับเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบกระเพื่อมกระเพื่อมเลย แน่นอนว่าเบสเนี่ยมาเต็มแน่นอน ถ้าคุณเอาไปใช้ในสถานที่ที่ค่อนข้างกว้าง หรือว่าคุณต้องการเอาไปวางเป็นมอนิเตอร์ ดี เจ มอนิเตอร์ในคลับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับไว้ที่ แอล สี่ ได้เลย คุณก็จะได้ยินเสียงเบสแบบเต็มเต็มพิกัดแน่นอนนะครับ ก็แน่นอนก็คือเหมือนคลับเหมือนเบสในคลับเลยนะฮะอ่ะอันนี้เข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับการปรับแต่ง low อี คิว ทั้ง สี่ อันนะฮะ ต่อมาครับเป็นเป็น high อี คิว นะครับผม high อี คิว เนี่ยก็มันจากไงมันจากง่ายๆเลยนะ ก็คือแบบที่ หนึ่ง ก็คือ เอช หนึ่ง นะครับผมรหัส เอช หนึ่ง รหัส เอช หนึ่ง หรือ room หนึ่งเนี่ยมันก็จะทำการลดตัว high frequency หรือว่าย่านเสียงสูงเนี่ยลดลงมา พวก อี คิว ที่เป็น high เนี่ยก็จะลดลงมาทำให้เสียงเนี่ยไม่แหลมไปมากเกินไป แล้วก็จะช่วยเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับลดเสียง reverb ในห้องได้ สมมุติว่าในห้องเราเนี่ยเป็นห้องที่แคบผนังเรียบ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่โตมาก ถ้าเกิดว่าเราเปิดแบบธรรมดาเนี่ยเสียงสะท้อนมันจะเยอะถูกไหมครับ มันก็จะเกิดเสียง reverb ขึ้นมา ตัวนี้เนี่ยถ้าปรับเป็นแบบ เอช หนึ่ง เนี่ยก็จะสามารถช่วยลดอาการ reverb ของเสียงในห้องได้ครับผม ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากสมมุติว่าใครที่อยากจะเปิดเพลงในห้องซ้อมในห้องอยากฟังเป็นมอนิเตอร์ไม่อยากฟังในหูฟังเนี่ยก็แนะนำให้ปรับเป็น เอช หนึ่ง combo คู่กับ แอล หนึ่ง ได้เลย ก็จะช่วยช่วยลดเสียงลง แล้วก็ช่วยทำให้เสียงในห้องเนี่ยฟังได้เคลียร์มากขึ้นนะครับผม แล้วก็ เอช สอง นะครับผม เอช สอง เนี่ยก็เป็น flat อันนี้ง่ายๆเลยก็คือ flat นั่นเองก็เหมือนกับตัว อี คิว ที่เป็น low นั่นเองก็คือ flat นะฮะ แล้วก็ เอช สาม นะครับ room สอง นะครับผมก็จะช่วยเพิ่มนะครับ high frequency นะครับหรือว่าเสียงแบบ high นั่นเอง ก็จะทำให้เสียงเนี่ยมีความ bright ขึ้น มีความใสนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงพวกเสียงที่เป็นเสียงโทน เสียงแหลม เสียงเมโลดี้เนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็สมมุติว่าในห้องของเราเนี่ยได้มีความรู้สึกว่าเราเราได้ยินเสียงพวกนี้ไม่มากพอมันก็จะช่วยทำให้เสียงพวกนี้ชัดเจนขึ้นนะฮะแล้วก็ เอช สี่ ครับแบบ Bright Bright Treble นะครับก็คือเอาง่ายๆเลยคือมันจะช่วย boost เสียงที่เป็นเสียงต่างๆ เสียง surround รอบๆ อย่างเช่นเสียง lead กีตาร์เสียง cowbell เสียงเบสอะไรพวกนี้คือเป็นเสียงที่เป็นเป็นเสียงรอบๆ อย่างในในเนื้อเพลงอะนะสมมุติในเพลงเรามีเครื่องดนตรีหลายชิ้นถูกไหมมันก็จะช่วยทำให้ได้ยินเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นเนี่ยแยกแยะได้ดีขึ้นนะครับโดดเด่นขึ้นเราก็จะสามารถแยกชิ้นเสียงดนตรีต่างๆ ได้ดีขึ้นนะครับผมก็เราจะได้ยินชัดเจนขึ้นนั่นแหละว่าแบบพวกเสียงต่างๆ ในเพลงที่มันมีเสียงเล็กเสียงน้อยเนี่ยตัวแบบ เอช สี่ เนี่ยมันจะช่วย boost ให้แล้วก็ได้ยินได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้ อันนี้คืออันนี้อันนี้เป็นช่วงแรกนะคือรูปแบบของการปรับแต่งแต่ละแบบนั่นก็คือ เอช แอล หนึ่ง สอง สาม สี่ เอช หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือการปรับแต่งของ low กับของ high นั่นเองคราวนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับว่า เราจะปรับแต่งยังไงดีปรับแต่งยังไงดีคือหมายความว่าแต่ละคนเนี่ยใช้งานไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยเอาไปใช้เปิดเพลงบางคนเอาไปใช้ฟังเพลงบางคนเอาไปใช้ดูหนังบางคนเอาไปใช้เล่นเกมก็มีนะฮะหรือว่าเอาไปใช้ทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีการปรับแต่งที่หลากหลายนะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะเอาไปใช้งานในรูปแบบไหน เริ่มด้วยอย่างแรกเลยครับการใช้งานรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดนั่นก็คือการใช้งาน ดี เจ นั่นเองเราจะเอามาเปิดเพลงเราจะเอามาฟังเพลงอ่ะอันนี้ผมรวมเป็นอันเดียวกันนะเพราะว่าเวลาที่เราเปิดเพลงกับเวลาที่เราฟังเพลงเนี่ยมันก็จะอยากได้เสียงที่ใกล้เคียงกันก็คือเราอยากฟังเพลงที่ออกมาจากลำโพงนั่นแหละว่ามันเป็นยังไงถูกไหมโอเคคราวนี้ <coughs> ถ้าอันนี้จะมีสอง option นะครับถ้าถ้าให้ผมแนะนำนะ option แรกก็คือสำหรับคนที่เล่นอยู่ในห้องแน่นอนครับปรับไปที่ซ้ายสุดเลยก็คือเป็น combo คู่กันระหว่าง แอล หนึ่ง กับ เอช หนึ่ง นะครับนั่นก็คือปรับไปที่ room หนึ่ง ทั้งคู่เลยระหว่าง low กับ high นั่นเองพอคุณปรับไปที่ room หนึ่ง ทั้งคู่เนี่ยเสียงที่คุณจะได้ในห้องเนี่ยก็จะไม่ไปรบกวนภายนอกมากเกินไปลดอาการ reverb ในห้องนะครับแล้วก็ลดเสียงเบสในห้องลงนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้เสียงเบสมันอ่วมมันมันบวมเกินไปนะครับเวลาที่เราเล่นคนเดียวในห้องฟังเพลงคนเดียวในห้องเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเคลียร์มากขึ้น clean มากขึ้นนั่นเองดูดูไม่ over เกินไปนะครับผมใครที่ใช้ตัว VM-50 อยู่เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าอยู่ในห้องนะอยู่ในคอนโดปรับเป็น แอล หนึ่ง กับ เอช หนึ่ง ได้เลยครับง่ายๆสบายมากนะครับอันนี้คือรูปแบบของการเล่น ดี เจ กับฟังเพลงเนาะ รูปแบบที่สองครับจะใกล้เคียงกันหน่อย <coughs> แต่ว่าปรับต่างกันเลยนะรูปแบบที่สองก็คือเรื่องของคนที่อยากจะเอาตัวมอนิเตอร์ VM-50 เนี่ยไว้สำหรับการทำเพลงหรือว่า Music Production นั่นเองก็คือการ Produce ใครที่เป็น โปรดิวเซอร์นะครับเป็น Music Production นะครับใครที่อยากเอาลำโพงตัวนี้มาใช้ในการมอนิเตอร์เสียงเพื่อที่จะฟังว่าแบบเฮ้ยเสียงเพลงที่เราใส่ลงไป sample ที่เรา sample มา kick มันเป็นยังไง hi-hat เราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ถ้าอยากจะใช้ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับไปที่ แอล ทู กับ เอช ทู ได้เลยนั่นก็คือปรับไปที่ flat ทั้งหมดเลยอ่าปรับไปที่ flat ทั้งหมดเนี่ยจะทำให้เสียงที่เราได้ยินจากการปรับแต่งของเราเนี่ยออกออกมาแบบว่าตามเนื้อตาม sample ที่เราใช้เลยก็คือเสียงที่เราใช้เนี่ยเป็นยังไงเสียงที่ออกจากลำโพงก็จะเป็นอย่างนั้นเลยครับใครที่ใช้ในการ produce เนี่ยก็จะแน่นอนต้องการเสียงที่ flat มากๆอยู่แล้วแต่ก็จะมีเทคนิคนิดนึงถ้าเกิดเราทำเพลงสมมุติว่าเรา produce track เนี้ยเสร็จแล้วเรียบร้อยเราอยากจะ bounce track นี้ออกมาเพื่อที่จะมาฟังว่าเวลาเอาไปเปิดจริงๆเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไง คุณสามารถ bounce track ที่คุณ produce เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็ปรับให้เป็น แอล สาม ทั้งคู่แล้วก็เปิดเพลงกับลำโพงตัวนี้เพื่อฟังว่าอ๋อ เวลาที่เพลงที่เรา produce ออกมาแล้วเนี่ยออกมาฟังกับลำโพงทั่วไปจริงๆแล้วเนี่ยเสียงมันจะประมาณไหนเราก็สามารถทดสอบจากตัวนี้ได้เลยด้วยลำโพงตัวเดียวอ่าเป็นไงครับก็ผมคิดว่ามีประโยชน์มากเลยนะลำโพงตัวเดียวสามารถใช้ทั้ง test ได้ด้วยแล้วก็ใช้ในการทำ produce ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็รูปแบบที่สามนะครับรูปแบบที่สามเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นรูปแบบที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะได้มากแต่ว่าหลายๆคนก็ อาจจะใช้ยี่ห้ออื่นนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงเนี่ยก็อาจจะสนใจ Pioneer นั่นก็คือเรื่องของเอาไปใช้เป็นมอนิเตอร์ในการเล่นเกมครับผมผมนี่ก็เล่นเกมเหมือนกันผมก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมโดยเฉพาะเกมที่ ต้องการคุณภาพเสียงในระดับ High Hi-Fi คือต้องการรู้ตำแหน่งเสียงว่ามาจากทางไหนซ้ายขวารายละเอียดเสียงรอบๆที่ชัดเจนอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเกมแบบ เอฟ พี เอส นะฮะพวก Valorant พวกเอ่อ Counter Strike พวกอ่าอะไรดีพวกที่ยิงยิงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพวก Fortnite อะไรพวกนี้เราต้องการฟังเสียงเดินฟังเสียง กระสุนรอบข้างอะไรอย่างนี้คุณสามารถใช้มอนิเตอร์ตัวนี้ในการฟังได้โดยที่โดยที่คุณไม่ต้องใช้หูฟังก็ได้คุณแบบอยากจะฟังจากมอนิเตอร์ขี้เกียจใส่หูฟังอ่ะมันแบบเจ็บหูรำคาญหูอะไรเงี้ยคุณสามารถใช้มอนิเตอร์ตัวนี้แทนมอนิเตอร์เล่นเกมได้นะครับผม โดยที่เราปรับไปที่ตัว ถ้าเป็นตัว low นะตัว low เนี่ยผมแนะนำว่าให้ปรับไว้ที่ แอล หนึ่ง เนื่องจาก แอล หนึ่ง เนี่ยจะช่วยลดเสียงที่จะไปรบกวนห้องข้างๆนะครับผมแล้วก็ลดเสียงพวกเบสที่มันจะออกมามากเกินไปอย่างเช่นพวก ambient ในในในเกมหรือว่าเสียงพวกเสียงระเบิดตุ้มต้ามทั้งหลายเนี่ยมันก็จะช่วยลดความแบบดังเวอร์ลงไปนะครับส่วน High เนี่ย High อี คิว ผมแนะนำว่าให้ปรับไปที่ เอช สี่ เลยครับผมปรับไปที่ เอช สี่ ในที่นี้เนี่ยเพื่อที่จะ ตัวลำโพงเนี่ยมันจะ boost เสียงที่เป็นเสียงบรรยากาศรอบข้างขึ้นมาพวกเสียงเดินเสียงเท้าเสียงกระสุนเสียงอะไรที่อยู่แบบไกลๆรอบๆที่ไม่ใช่เสียงแบบว่าเป็น main หลักตรงหน้าเนี่ยมันก็จะ boost ขึ้นมาทำให้เราได้ยินมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะคนที่วางลำโพงไว้สองข้างนะครับผมแล้วก็ใช้สำหรับเล่นเกมนะแล้วก็ปรับไปที่ เอช สี่ นะครับผมเวลาเสียงคนเดินมาจากซ้ายขวาหรือว่าเสียงอะไรก็ตามที่มาจากด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยมันก็จะ boost แล้วก็แยกให้แบบชัดเจนเราก็สามารถ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับรับรู้ได้ว่าแบบเฮ้ยเดินมาจากทางขวานะเดินมาจากทางซ้ายนะฮะโดยที่ไม่ต้องใส่หูฟังแล้วก็ถ้าเราไม่ใส่หูฟังเราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเล่นอยู่ในสถานการณ์จริงถูกไหมมันก็จะแบบ surreal มากขึ้นนะครับผมก็ดีดีไปอีกอย่างนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงลำโพงที่ไว้สำหรับเล่นเกมไปแล้วนะฮะก็ปรับเป็น แอล หนึ่ง นะครับแล้วก็ปรับตัว High เป็น H เอช สี่ นะครับผมอันนี้แนะนำสำหรับเล่นเกมเลย ต่อมาครับผมอย่างสุดท้ายรูปแบบสุดท้ายนะครับผมก็คือการเอามาดูหนังนั่นเองอ่าดูหนังเนี่ยหลายคนเนี่ย อาจจะยังแบบว่างงๆอยู่ว่าเฮ้ยลำโพงมอนิเตอร์พวกนี้มันจะมาใช้ดูหนังได้จริงๆหรอวะใช้ได้ครับผมเพราะว่าเราสามารถปรับแต่งได้นะฮะก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ดูหนังเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของเสียงพูดของตัวละครในหนังเนี่ยได้ยินไม่ชัดเจนเท่าเสียงเอฟเฟกต์ถูกไหมหลายๆคนเกิดปัญหานี้โดยเฉพาะคนที่ใช้ลำโพงที่ติดมากับตัวทีวีนะครับผม จะมีปัญหานี้อย่างมากแบบเสียงระเบิดดังมากเสียงเพลงเสียง sound effect ดังมากแต่เสียงตอนตัวละครคุยกันเนี่ยเบามากเลยได้ยินไม่ชัดเจนตัวนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับผมโดยการที่เราเนี่ยปรับไปที่ แอล หนึ่ง นะฮะตัว low เนี่ยปรับไปที่ แอล หนึ่ง เพื่อลดเสียงพวกเสียงส่วนเกินอะเบสต่างๆแล้วก็ลดเสียงการที่มันจะไปกระแทกกับกำแพงอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตัว High อี คิว นะครับผมให้เราปรับมาที่ เอช สี่ เหมือนกันนะเหมือนเหมือนเล่นเกมเลยก็จะช่วย boost เสียงรอบข้างมากขึ้นเสียงบรรยากาศแล้วก็เสียงตัวละครที่พูดคุยเนี่ยก็จะช่วย boost ขึ้นมาด้วยจะทำให้เราได้ยินชัดเจนขึ้นหรือถ้าใครอยากจะได้ยินเฉพาะแค่เสียงตัวละครโดยที่ไม่ได้อยากได้ยินเสียงเอฟเฟกต์อะไรมากมายเนี่ยเราก็สามารถปรับมาเป็น เอช สาม ก็ได้นะครับผมหรือว่า Room สาม นั่นเองไอ้ Room สอง นั่นเองก็จะช่วยทำให้เราได้ยินตัวละครพูดคุยกันเนี่ยชัดเจนขึ้นนะครับผม แบบนี้นะฮะ วางไว้สองข้างโดยเฉพาะถ้าใครดู Netflix เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันจะมีการปรับเสียงที่เป็น ห้าจุดหนึ่ง อยู่ ห้าจุดหนึ่ง ก็คือเป็นแบบสเตอริโอรอบด้านเลยคุณสามารถใช้กับตัวนี้ได้นะผมมันก็จะช่วยทำให้คุณได้ยินเสียงแบบ surround ได้ดีขึ้นนะฮะ อ่ะประมาณนี้ นี่ก็คือข้อดีครับผมนอกจากที่จะใช้เป็น ดี เจ Monitor แล้วเนี่ยมันยังสามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงเล่นเกมทำเพลงก็ใช้ได้หมดเลยนะผมตัวเดียวอยู่สภาพห้องคุณจะเป็นแบบไหนห้องเล็กห้องใหญ่ห้องกว้าง สถานที่เปิดหรือว่าจะเอาไว้ใช้สำหรับเป็นมอนิเตอร์เล่นเกมก็ใช้ได้นะครับผมถ้าใครอยากจะโทรสอบถามเข้ามาก่อนนะว่าเฮ้ยตัวนั้นยังไงตัวนี้แบบไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็โทรเข้ามาได้ครับผมในเวลาทำการนะเบอร์ตามนี้เลยครับผม ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หก ศูนย์ สี่ หก สี่ นะครับแล้วก็ ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง ห้า แปด หก แปด นะครับผมโทรเข้ามาได้ในเวลาทำการนะครับผมร้านเปิดเที่ยงนะครับปิดสองทุ่มนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาดูตัวจริง ใครที่อยากจะเข้ามาฟังตัวนี้แต่แต่นี้บอกก่อนนะเพราะว่าสภาพของร้านเนี่ยมันมันไม่ได้ทดลองได้ทุกรูปแบบในนี้นะฮะแต่ว่าเราก็จะทดลองให้ดูว่ามันมันสามารถปรับอะไรยังไงได้บ้างนะ เข้ามาฟังได้ใครที่อยากมาที่ร้านนะครับผมเข้ามาได้เลยสยามสแควร์ซอยสามนะครับอยู่บนตึก Lido Connect ชั้นสองนะครับผมเดินหนึ่งรอบเนี่ยยังไงก็เจอหน้าร้านเราจะมีป้ายไฟเห็นชัดเจนนะครับเป็นโลโก้ Pioneer ดี เจ แล้วก็ Record Box ดี เจ นะครับแล้วก็เดินเข้ามาในร้านได้เลยนะกระจกใสๆมองเข้ามาเนี่ยเครื่องเล่น ดี เจ ตั้งเรียงพึบขนาดนี้นะครับผมร้าน ดี เจ ร้านเดียวในสยามสแควร์แน่นอนนะครับ DJ LAB SIAM เข้ามาได้เลยนะครับพนักงานทุกคนเป็นมิตรคุยชิลนะเข้ามาสอบถามได้เลยแล้วก็ใครที่อยากจะได้เครื่องเล่น ดี เจ เนี่ยปีใหม่แล้วอยากได้เครื่องใหม่รุ่นใหม่ แนะนำเลยครับ DJ LAB SIAM นะฮะบริการดีถึงใจแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะครับมีอะไรมาดีๆอีกเดี๋ยวหาอะไรมาสอนกันอีกเดี๋ยววันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ